นี่ตอนแรกคุณซันนี่น้ำตามาเลย ว่า
น้ำตาไหล
อะไรนะคะ
กดดันเหมือนกัน
เอ่อคือแค่ไม่แน่ใจว่าวิธีการของเราที่เราเลือกเล่าเรื่องแบบนี้ มันจะไปถูกใจคนดูหรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยงอะไรบางอย่างอยู่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อย get หรือไม่ค่อยชอบทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อคนนี้ค่ะ
อุ้ย
คุณอเล็ก
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากคุณอเล็กคิมเลยเราเอาเขามาทำอะไรครับในเรื่อง
spoil ไม่ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ เขาได้ทำในสิ่งที่ก็เชื่อว่าเขาไม่เคยทำในชีวิต แล้วเขาก็เชื่อเราในการทำทุกอย่างถวายหัวจริงๆไม่ใช่แค่เก่งค่ะทุกคนในที่นี้ถ้าใครได้ดูหนังก็คือเขายอมถวายหัวเพื่อหนังเรื่องนี้จริงๆเพื่อให้แบบเพื่อให้คนดูมีความสุข
ไม่งั้นเริ่มจากตัวเก่งก่อนพี่เติ้ลเอาบอกว่าต้องไปเรียนจริงต้องไป
ไปร้องไป
body ด้วยทำไมมันจะต้องจริงทุกอย่าง
บอดี้
เพราะว่าเขาต้องเป็นอเล็กคิมแบบที่เขาเชื่อจริงๆเราไม่ได้เอาเขามาทำตลก เพราะว่าอเล็กคิมมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมในเรื่องถึงเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเก่งทำทุกอย่างฉีกกฎธรรมชาติของร่างกายเก่งของการพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาเกาหลีพูดภาษาพี่จองพี่คันแลนด์และยังพูดภาษาอีกภาษาหนึ่งซึ่งต้องรอใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไม่อยาก spoil ต้องถามเก่งว่าเป็นยังไง
เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
บอกอะไรพี่เติ้ลสักหน่อย
จะบอกว่าขอบคุณพี่เติ้ลมากครับเป็นเป็นโปรเจกต์ที่แบบ challenge ตัวเองมาก แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เติ้ลดีใจที่ได้ทำได้แล้วก็ ประมาณนี้
พี่บ๊อบบี้
ไปพี่ปัง
เราก็หนักเหมือนกันครับเรื่องนี้
ปังก็
ประกบเป็นไงบ้างครับ
ประกบกัน
ประกบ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 
เดี๋ยวมาจินโต๊ะหน่อยพี่ปัง
โปรเจกต์ที่เหนื่อยที่สุด คนนี้แหละครับ ก็ทั้งเวิร์กช็อปทั้งซ้อมเต้น ทุกอย่าง
คิดไหมคะว่าเราจะได้ทำใน ในวัยแบบนี้
ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรแรงจริงๆแล้วเราไม่เคยคิด เราก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้กลับมาทำอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้ด้วยแหละที่ท้าทายเรา ให้เราต้อง train แล้วก็กลับมา ซึ่งรู้สึก
อยากบอกอะไรผู้กำกับ
ขอบคุณมากเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนสร้างจักรวาล ทั้งหมดเกี่ยวกับ
ที่บอก
เนื้อคู่เนื้อคู่
เรียนรู้
ตั้งแต่สมัยคุณลุกทุกอย่างคือคนนี้
เขาเป็นคนกำเนิดมา
เป็นคนที่สร้าง character สร้างตัวละครทุกอย่างแต่รับผิดชอบเป็นคนเขียนบทและเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ แล้ววันนี้เขาคิดถึงเราแล้วก็กลับมาร่าง ซึ่งเราก็ถือว่าตรงนี้คือ
แล้วขอบคุณพี่จริง
ไม่พี่เติ้ลรู้สึกไงว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้กับเขา
ๆหมายว่า ตอนแรกไม่ได้เขียนมาเพื่อพี่บ๊อบบี้แต่ว่าพอเห็นในสิ่งที่เขาจะต้องทำในหนังนะคะเขารู้สึกว่านักแสดงที่ต้องมาเล่นบทเนี้ยเขาต้องเป็นคนที่เราเชื่อจริงๆว่าเขาจะทำได้ ซึ่งหน้าพี่บ๊อบบี้ก็ลอยมาลอยลอยไปแล้วก็รู้สึกว่า แต่ตอนนั้นน่ะก็กังวลเพราะว่าอย่างที่บอกว่า character จักรวาลของป้ารุจมันแข็งแรงมากในตัวเขาทุกคนก็จะเรียกเขาป้ารุจอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราคัดเราไม่ดีพอคนจะอย่าเรียกแบบนี้ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็เลยตกลงกับพี่บ๊อบบี้เลยว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้พี่บ๊อบบี้เป็นป้ารุจให้ได้
แสดงว่าไม่ให้พี่บ๊อบบี้มาแบบปกติ
ไม่ค่ะไม่เราแบบเวิร์กช็อปเราแบบอะไรที่เรารู้สึกว่าพี่พี่เป็นป้ารุจนะพี่พี่เราเป็นป้ารุจนะไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เลย
หมดจับเลยถ้ารุดออกมาปุ๊บ
ใช่ เขาต้องเป็นป้ากบ
อ่า
ซึ่งเราเวิร์กช็อปกันกับพี่บ๊อบบี้ก็แป๊บเดียวพี่บ๊อบบี้ก็ได้เลย
แล้ววันนี้ก็มีน้องพักด้วยผมก็เลยตกลง ป้ารุจรับบทเป็นป้ากบแล้วเหรอ
อ๋อเป็นน้องเหรอเป็นน้องป้ารุจ
ตอนได้เช็ค
เออ
feedback พี่บ๊อบบี้สบายใจใช่ไหมคะว่าแบบแฟน
ไม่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  ไม่แคร์อะไรแล้วค่ะ
อ๋อไม่ไม่ก็ไม่แคร์
ไม่แคร์
ปล่อยใจปล่อยจอยเลย
ปล่อยจอย
ปล่อยจอยใช่ค่ะ แล้วก็ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังพี่ก็มีความสุข happy แล้ว
commercial free
เอาเสื้อไปคืนหรือยังคะ
อ่ะปอย
ว้าว
แจ็คกี้ขยับมาตรงกลางลูกเอออ่ะ
โอเค
ว้า
ไปสั่นมากันเลย
วันนี้เรามาในหุ่นใหม่
ชีไปเปิดซีเกมมาเลยแหละ
โอ้
พรีเซนเตอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับวันนี้ได้ on air แล้ว
ก็วันนี้ฉายรอบแรกค่ะสำหรับ ก็พูดอะไรมากไม่ได้ก็บอกตรงๆว่ายังไม่ได้ดูหนังเลยค่ะกำลังจะได้ดูหลังจากนี้แหละค่ะจะได้ไปดูครั้งแรกว่าทั้งหมดที่เราทำกันมาตั้งแต่ต้นปีนี้ที่เราตั้งใจกันมาเนี่ยเอ่อพอออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วจะเป็นยังไงค่ะแล้วก็ก็ตั้งใจว่าคือพวกเราทุกคนไม่มีใครได้ดูเลยก็เป็นอีกหนึ่ง feeling ที่เราร่วมกันทำงานมาวันนี้เรามาจับมือกับผลงานของเราไปด้วยกัน ใช่
แต่ได้ได้ได้เช็คไหมคะ เพราะว่าแบบคนดูตั้งแต่เช้าแล้ว
feedback
ไม่ได้คือแทบจะไม่ได้เช็คเลยค่ะเพราะว่าไปเซอร์ไพรส์คนตามโรงต่างๆใช่ตั้งแต่เช้ากับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนไปเซอร์ไพรส์แต่ว่า feedback ที่เราจะได้รับก็คือจะเป็นว่าเอ่อสนุกมากเหมือนเราตอนที่เราไปถามว่าสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใช่
กลายเป็นว่าคนดูเซอร์ไพรส์เรา
ใช่แปลว่าคนดูเซอร์ไพรส์เราเพราะว่าเราได้ถามความรู้สึกของคนดูที่มีต่อคนที่เรายังไม่ได้ดู ก็พอเราได้รับ คำตอบจากคนดูเราก็รู้สึกว่า มันมันเหมือนเรา สิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเขาเขาดูแล้วเขารู้สึกในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อออกไป
แจ็คก็น้ำตาไหลเลยค่ะ
ใช่ตั้งแต่สิบโมงเช้าค่ะ ทั้งที่คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาร้องตอนสองทุ่ม
ก็คือร้องร้องมาก่อนซ้อมร้องมาแล้ว
ไหลไปแล้ว
ซ้อมร้องตั้งแต่สิบโมงเช้าเลย
อย่างเรื่องนี้ยากสุดสำหรับ
ยากทุกอย่างค่ะเพราะว่าต้องเก่งต้องเก่งทุกอย่าง เลยร้อง เต้นน้ำหนักแล้วก็ด้วยเวลาที่ค่อนข้างบีบในหนึ่งเดือนเราต้องทำให้ได้ทุกอย่าง inner ตัวปลายฝันด้วยความเป็นดีว่าเราต้องไปให้ถึง ซึ่งเราก็ไม่เคยไปถึงแต่ว่าโอเคก็โชคดีตรงที่ว่าได้พี่เติ้ลเป็นผู้รวบรวม inner ทั้งหมด แล้วก็ส่งต่อให้เราได้ประกบในเรื่องได้พี่บ๊อบบี้ที่แบบ มาช่วยส่งให้ให้ช่วยที่เราจะทำการบ้านก่อนเข้าฉากทำและภูมิหลังนักแสดงด้วยกันทำให้เรารู้สึกว่าโอเค เราจะทำ
ด้วยภาพหนังเราว่ามันต้องเป็นฮาแน่นอน แต่มันซ่อนอะไรไว้หลายอย่างมากอยากจะบอกอะไร คนดู
เนี่ยชีดูแล้วไงชีก็รู้ว่ามีการซ่อนเงื่อนส่วนคนเล่นอ่ะไม่รู้ อันนี้เป็นคำถามถามคนสุดท้ายไง
ต้องตอบให้ดีเอาให้น้ำตาไหล
คำถามคืออะไรก่อน
อยากจะบอกอะไรคนดูที่เตรียมตัวไปชม
เรื่องเปลี่ยนแปลงของแจ็คกี้ครั้งนี้
อ๋อโอเค เอ่อ ดีว่าราวีเป็นหนังที่ดูแล้วสนุก แต่ไม่ใช่ฮาอย่างเดียว คือหนังที่เข้าไปแล้วถามว่าได้รับความเบาสมองไหมมันมันเบาแหละแต่ว่าปลายปีอย่างนี้ไม่อยากให้ทุกคนได้แค่ความเบาสมองอยากให้ทุกคนได้ไฟในการสู้ปีหน้าด้วย ดังนั้นก็อยากให้มาดูกันนะคะดีว่าราวีสิบธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
วันนี้
วันนี้ ไปฝากสมใจไหมคะ
ต้องให้คนดูเป็นคนตอบ ซึ่งก็มั่นใจว่าคนดูจะตอบจริงๆว่าแจ็คกี้ เหมาะสมที่สุดแล้วในการปลายฝันเขาได้ เขาได้ทำให้ปลายฝัน เป็นมากกว่าปลายฝันเลยที่เติ้ลเคยคิด จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงแบบสุดๆไปเลย เมื่อเช้ามีคน ดี เอ็ม มาเยอะมากว่าทำไมแจ็คกี้เล่นดีขนาดนี้ จริงๆจริงๆ
นักแสดงนำหญิง
จริงๆเราก็ ซึ่ง อายัง แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมันเหมือนโชคชะตา มันเหมือนว่าเวลาทุกอย่างจังหวะมันทำให้แจ็คกี้เขามารับบทนี้แล้วมันทำให้แจ็คกี้เขาทำให้ปลายฝันมันเป็นได้ขนาดนี้ทุกอย่างมัน ขอบคุณจริงๆที่เป็นแจ็คกี้อะค่ะ
ซึ่งมันท้าทายเหมือนกันเนาะเพราะว่าจังหวะที่เขามาทุกอย่างมันดูบีบคั้นดูแบบ
ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่วัน cast ก็รู้วันฉายแล้วอะค่ะ
พูดเลยแล้วตอนนี้มันวันฉายเราพากภูได้เลยมันเก่งพากภูไปแล้ว
เขาพูดแล้วเหรอ
นี่นึงเออเราพาก
ก็คือตั้งแต่วันที่ cast อะค่ะหนูยังไม่รู้เลยหนูจะได้เล่นไหมแต่หนูรู้เลยว่าฉายแน่ๆวันที่สิบธันวาคม
เอารู้วันฉายแล้วแต่ไม่รู้วันเล่น
แต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหม ใช่ คือทุกอย่างโปรเจกต์มันมันมาห้าปีแล้วอะค่ะก็รอคนที่แบบมา match แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นคู่แท้
เพราะว่า ด้วย character ปลายฝันเราจะเห็นว่าเขา เขาทำผิดพลาดเขาเลือกตัดสินใจที่จะออกจากวงการเพราะฉะนั้นเวลาเขาอยากจะกลับมาเนี่ย เราต้อง การบางสิ่งบางอย่างให้คนดูได้เห็นว่าเขาได้ปล่อยตัวไปแล้ว สิ่งที่มันจะชัดเจนทันทีคือน้ำหนัก ซึ่งเราเองพอมาเป็นภาพยนตร์อ่ะมันก็อย่างเราเล่นซีรีส์หรือละครเราไม่อยากจะทำเอฟเฟกต์หรือทำอะไรที่มันปลอมแล้วคนดูรู้สึกได้ตั้งแต่แรกว่าอันนี้ไม่ได้อ้วนจริง นี่คือแบบยัดนุ่นนี่คือแบบใส่ ซี จี อะไรเงี้ย เราก็เลยกลัวเพราะว่าเราบอกกับแจ็คกี้ว่าทุกน้ำหนักที่ขึ้นอ่ะ มันเป็นแจ็คกี้กำลังเดินไปหาปลายฝันที่ปลายทาง ยิ่งคุณขึ้นได้เยอะเท่าไหร่เขารอคุณอยู่ตรงนั้น แล้ววันนั้นที่แจ็คกี้เห็นตัวเองบนจอที่พูดกับตัวเองว่าคุณจะต้องภูมิใจที่ตัวเองทำได้นี่คือปลายฝันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ทำได้จริง
แจ็คกี้ภูมิใจไหมเราอ้วนลูก
ใช่ค่ะ ไม่เคยรู้สึก อ้วนขึ้นแล้วภูมิใจ แล้วก็เวลามีคนทักว่าอ้วนแล้วรู้สึกมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลย
อันนี้คือในชีวิตเลยแบบอ้วนขนาด
ใช่ค่ะอ้วนที่สุดในชีวิตค่ะ
เราสามารถบอกวิธีขึ้นแล้วลง
ไม่เห็นยากเลยนะคะ การทำให้อ้วนเนี่ยมันจะไปยากอะไรออกไปกินกันสิคะโต้รุ่งสิคะกินข้าวแล้วก็กินหวานสิคะ
ไม่พี่ก็ถาม
ขึ้นแล้วลงไง ลงยังไงอะขึ้นแล้วลงยังไง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ขึ้นอย่างเดียวค่ะ
ของแจ็คกี้ตอนขึ้นตอนลงมีนักโภชนาการช่วยดูแลค่ะ ทีนี้เขาก็จัดนักโภชนาการมาให้ ค่ะใช่ก็ก็ดูตามตาม การเผาผลาญในแต่ละวันของเรา แต่ถ้าใครอยากเพิ่มของแจ็คกี้หนึ่งเดือนอยากได้เร็วขึ้นแนะนำเป็นซดน้ำหม่าล่านะคะ
โอ้ ซดน้ำหม่าล่า
ใช่ซดน้ำหม่าล่าแต่บอกว่าเอาเอาเอาที่ซดได้นะเพราะว่ามันจะมีน้ำหม่าล่าที่ซดได้กับซดไม่ได้
อ่ะเราเราถามผู้ใช้จริงปิงปองมันทำได้ไหมคะน้ำหม่าล่า
ซดน้ำหม่าล่า
ไม่ใช่หม่าล่าซดแต่น้ำเหรอคะ อย่าไปกินค่ะ
กินเนื้อ
กินเนื้อด้วยค่ะ เนื้อเอามาหลายๆไม้แล้วค่ะโกยทุกไม้ สายพานไหนมาโกยใส่หม้อให้หมด
แล้วนี่ก็เข้าไปดูปีคุยเลยไม่ห้ามกันเลย
กินสิคะ
เอออ่ะมาสามคน
แต่ไงเขาบอกว่าแก๊งตา
อันนั้น
แก๊งตาคีตัวจริงด้วยนะ
อันนี้เราตัวเราแก๊งไหนครับตรงกลางค่ะ
ตรงกลางค่ะ สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ แก๊งตาคีค่ะ ไม่ได้มีท่าไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องคาดหวังนะคะ
แต่ละคนเราเป็นอะไรในเรื่อง
ใช่ค่ะพิตเตอร์พีค่ะ
เจ้าพี
ไลลาค่ะ
ขอบใจค่ะ
ด็อกเตอร์
เอาแล้วไม่มี inner ในในหนัง
inner ทั้งหมดใส่ในหนังไปแล้ว ใส่ไปหมดแล้ว
ปล่อยมันหมดแล้วปล่อยมันหมดแล้ว
แม่แล้วอยู่ในหนังนะรำคาญหนูไหมหนูอะรู้สึกว่าตอนที่หนูเล่นอะหนูก็รำคาญตัวเองเลยเพราะมันต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเลยแบบ
ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่คนอย่างนั้นเหรอ
ไม่หนูเป็นคนเดินไปแล้วก็แม่เป็นไง
เราไม่มีก็
ก็ส่วนน้อยแล้วเราต้องไปดึงส่วนน้อยนะมาให้มันเป็นส่วนใหญ่บางทีมันก็แบบ แต่ตอนที่อยู่ตอนที่กองอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปถ่ายรายการอื่นหรืออะไรเงี้ยจะมาตลอดแต่พอไลฟ์โปรเจกต์จบคุณก็จะรู้เลยว่าคุณสามารถดูได้ในดีว่าราวีเท่านั้นใน character เนี้ย ไม่ได้ method ใครเขาค่ะไม่ได้มีความสามารถอะไร
เป็นไงบ้างสามคนเริ่มมี character เขาอยากได้แบบไหน
อย่างอย่างอย่างตัวของหนูเองอ่ะพี่เติ้ลบอกว่า มึงจะได้ทำอะไร ทุกศาสตร์ที่ ที่มีอ่ะที่แบบศักยภาพทั้งหมดของของหนูเองอะ
แต่หลักๆเป็น
เอามาใส่ในนี้หมดแล้ว
หลักๆที่ศาสตร์ก็คือไสยศาสตร์
ด้วย
ของ
ทุกอย่างเลยซึ่งแบบว่ามัน มันไม่ค่อย ชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้ทำเออก็คือมาใส่ในเรื่องนี้หมดแล้ว
เมื่อกี้นุนิวเขาว่าพี่นิวอินพไว้เยอะมาก
ก็มีบ้าง
อินพไว้จากอะไรคะที่เรารู้
พี่เต้เขาบอกว่าเต็มที่เลย
ก็อย่างเช่นผีเข้าอะไรเงี้ยเราก็ถนัดอยู่แล้ว
เราไม่ยืน เราไม่ได้เก่งสายด้านนี้เลยไม่เก่งแต่ว่า
ค่ะเป็นมิจฉาชีพ
อย่างคุณบอลเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ มันมันไกลตัวหรือว่ามันอยู่ในตัว มันไกลตัวหรืออยู่ในตัว
มันที่จริงอ่ะพี่เติ้ลอ่ะเขาก็บอกว่าเราอ่ะจะ ทำเหมือนเดิมก็ได้นะแต่ผลลัพธ์มันก็ได้แบบเดิม
โอ้
มองเหมือนว่าเราเป็นนักแสดงชั้นต่ำอะ แล้วเราจะทำยังไง
บีบนี้เลยเหรอ
กดดันมาก
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกว่าเราชั้นต่ำแต่ inner เขาว่า ถ้าทำแบบเดิมก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิม กลับไปบ้านแบบเดินไปไหนก็แบบจะทำยังไงอ่ะ คุณหา character นี้มาจากไหนสุดท้ายก็ต้องไปนั่งเข้าเวิร์กช็อปกับคุณพี่เติ้ลเขาก็ไปเจอมันจะเจอจุดที่มันจะเป็นแบบชึบชาบชึบชาบแล้วก็ได้ออกมาเป็นพี่เติ้ล
แต่ว่า character เนี้ยบอมเสนอมานะคะ
อ้าว อ้าวฉีกอ่ะ
ไม่หมายว่าชึบชับชึบชับเนี่ยเพราะว่า
มาขาย
ก็คุยกับนางว่าเออลองหาซิอะไรที่ตัวเองทำสบายตัวแล้วชอบมันก็ทำมันนี้ส่งมาให้ดู ก็บอกว่าเอาแบบนี้เลย
ซึ่งก็ต้องให้ทำทางเรื่อง
ทางเรื่อง
อยู่อย่างนั้น
อยู่อย่างนั้น
ทางเรื่อง
ไม่คนที่เขาดูแล้วก็ถามเราเมื่อยนี่เราไหม
โอ้โหก็เป็นนวดอ่ะปกติอ่ะเขานวดเท้าก่อนใช่ป่ะหนูหยิบหนูหยิบมือหมอนวดอ่ะจากตีนหนูอ่ะมาที่หน้าเลย บอกกดเข้าไปตรงนี้กดเข้าไปโคตรเมื่อยเลยหน้า คือหนูหนูอยากนะจะบอกให้คนที่เป็นร้านนวดนะคะ มันยิ้มจนมันใช้หน้าเยอะบางทีมันต้องมีกดจุดที่หน้ากดไปตรงตุ่มอะไรไม่รู้นะหนูสบายผ่อนคลายเขานวดเท้าหนูก็มานวดหน้าหนู
อย่างไรคนงงว่าเราสองคนจะมาอยู่กับนุนิวได้ไงวันที่รู้ว่าต้องนุนิวมาอยู่แก๊งเรามัน
มัน contrast
เออมันรู้สึกไง
หนูคิดไม่ออกเลยครับ
คือคือคือเลเวลน้องเขาจะอยู่เป็นชั้นสูงมากของหนูจะเป็นคนชั้นต่ำถ้าให้เราขึ้นไปมันอาจจะยาก ลงมาง่ายกว่า
เป็นไงบ้างต้องเรียกต้องเขาเรียกพฤติกรรม น้องเขาให้ไปอยู่กับพวกเราให้ได้อะ
อะไรที่น้องคิดว่าดีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตน
เออไม่ต้อง
ไม่เลิก
อันนี้คือสอนน้อง
ใช่อันนี้ไม่เลิก
ก็สอนสอนน้องให้น้องสู้คนเพราะน้องเป็นคนไม่ค่อยสู้คนแล้วหลังมาสู้ลูกสู้
ตรงหน้านะลูกมีอะไรมีความในใจอะไรบอก
และมีแต่งยี่สิบแน่นอน
เออเราก็จะชอบพูดกันว่าหนังจบ คนจบ หนังจบเราแยกมีเรื่องเลยเราเล่นไม่ใช่ก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบร่วมงานกันแล้วว่าก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้ ของเราสบาย
ได้ครอบครัวเพิ่มขึ้น
แต่เราก็ พอได้แล้ว
สุดท้ายพี่เติ้ลมาฝากตรงกลางครับผมจักรวาลของเรา
จักรวาลของเราได้เกิด
ตั้งแต่
สมบูรณ์แบบ
ตั้งแต่อะไรวินาทีแรกจนสุดท้ายก็จักรวาลของเราหมดเลย
ให้โอกาสกูหน่อยกูไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เล่นหนังอีกหรือเปล่า เลยแต่งตัวเต็ม
ขยับเข้ามาขยับเข้ามารักกันรักกัน
ฝากนะคะใครที่เคยติดตามกันมาตั้งแต่ Very Easy เชียร์นะคะเชื่อมั่นว่าเรื่องนี้มันจะเป็นหนังที่ และคุณจะชอบมันมากยิ่งขึ้นเอาจริงแค่มาดูการแสดงของนักแสดงทั้งหมดนี้รวมถึงคนอื่นที่อยู่ในหนัง ก็คุ้มแล้วจริงๆอย่างที่บอกว่าเขาได้ให้พลังทางการแสดงศักยภาพทางการแสดงทุกอย่างในหนังเรื่องนี้จริงๆครับร้องเล่นเต้นทุกอย่างทำหมดแล้วก็มากไปกว่านั้นคือสิ่งที่อยู่ในตัวปลายฝันของนางเอกของเราที่เราอยากจะเล่าในหนังเรื่องนี้นะคะ เราโดยเฉพาะเพลง Beauty in You อะค่ะ เอาง่ายๆตั้งแต่ หนังเรื่องเนี้ยถ้าร้องเพลงนี้ให้ตัวเองฟังแทบจะทุกวันในช่วงเวลาที่แบบเราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงเราหมดพลังในการทำงานอะไรเงี้ยอยากให้ลองไปฟังเพลงนี้ไปดูความหมายที่เพลงนี้ต้องการจะสื่อให้กับคุณและเชื่อมั่นว่าดีว่าราวีจะเป็นหนังที่ให้ความบันเทิงแบบครบรสรวมถึงให้ positive energy เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีกำลังไปสู้ต่อในปีหน้าๆ
ก็มันมีก็
ฝากทุกคนด้วยนะคะดีว่าราวี
สองตัว
ต้องการครับผม
เจ็ดสิบ
คือสัมภาษณ์ครั้งเดียวรู้สึกเลยนะว่าแบบแม่ขึ้นหนา